สวัสดีครับผู้เล่นทุกคนที่เล่นเกม Ragnarok Origin Global Server นะครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำ dungeon ใหม่นะครับ นะที่ กำลังจะมาถึงแล้วล่ะนะครับสำหรับ Global Server นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันเป็น dungeon อะไร อยาก เติมเงินในเกม Ragnarok Origin เพื่อซื้อแพ็กเกจและไอเทมต่างๆ แต่ราคาแพง เมื่อเติมเอง ดังนั้น เราขอแนะนำ ร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่รับบริการเติมเงินเกม Ragnarok Origin ในราคาที่ถูกกว่าผู้เล่นเติมเอง ปลอดภัย และ ไม่มีการ refund เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้า ถึงเที่ยงคืน การติดต่อขอใช้บริการสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Line ร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่ทำการ dungeon แรกนะครับที่จะมาเร็วๆนี้นะครับในฝั่ง Global Server นะครับก็ จะเป็นดันใต้น้ำชั้น 4 นะครับ ดันใต้น้ำชั้น 4 นี้ monster ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นประเภทปลาทั้งหลายนะครับ ระดับเลเวลของ monster เหล่านี้ก็จะอยู่ที่ 90 บวกขึ้นไปนะครับ ซึ่ง dungeon น้ำชั้น 4 นี้นะครับจะเป็น ที่นะครับ ผู้เล่นทุกคนนะจำเป็นจะต้องมาหาวัตถุดิบนะครับ เพื่อสร้างอุปกรณ์ระดับเลเวล 90 นะครับ ดังนั้น เตรียมตัวพร้อมกันไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูข้อมูลของ monster ในดันใต้น้ำชั้น 4 กันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไร ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ สำหรับ monster ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว pod ตัวนี้นะครับมันก็จะ drop item ตามนี้นะแล้วก็ มีวัตถุดิบที่ใช้สร้างอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวล 90 ด้วยนะครับ สำหรับการ์ดนะครับ คุณสมบัติของมันก็จะเพิ่ม Max HP บวก 4% นะครับแล้วก็ ต้านทานความเสียหายธาตุน้ำบวก 10% นะครับสำหรับ รายละเอียดของ monster นั้นก็จะเป็นประเภท fish หรือปลานะครับ คุณสมบัติธาตุก็จะเป็นธาตุน้ำแล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ ตัวต่อมานะครับนะ ปลาตัวนี้นะครับก็จะมี ไอเทม drop ตามนี้นะครับ สำหรับการ์ดนะครับคุณสมบัติของการ์ดตัวนี้นะครับก็ จะเพิ่ม damage นะครับ 7% นะครับกับ monster ประเภทกึ่งมนุษย์หรือ demi-human นะครับประเภทสัตว์ประเภทพืชแล้วก็ประเภทแมลงนะครับ คุณสมบัติของ monster นะครับก็จะเป็นประเภทปลานะครับธาตุน้ำขนาดกลางนะครับ ต่อมานะครับสำหรับ monster ตัวนี้นะครับ ก็จะมี item drop ตามนี้นะ แล้วทีนี้ก็มาดูการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดนะครับคุณสมบัติของมันก็ จะเพิ่ม damage บวก 8% นะครับกับ skill ธาตุลมนะครับ แล้วก็เมื่อ ผู้เล่นนะครับ ได้โจมตีทางกายภาพกับเป้าหมายนะ จะมีโอกาส 3% นะครับ ใช้งาน Thunderstorm Level 5 อัตโนมัตินะครับ ในส่วนของรายละเอียดของ monster นะครับก็จะเป็นประเภท fish หรือปลานะครับ แล้วก็ธาตุน้ำนะครับขนาดกลาง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ item drop ของมันก็จะมีตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดการ์ดกันนะครับสำหรับคุณสมบัติการ์ดของเจ้าตัวนี้ ก็จะเพิ่ม Critical บวก2นะครับแล้วก็ Critical Damage บวก 10% นะครับ รายละเอียดคุณสมบัติของตัว monster นะครับก็จะเป็นประเภทปลาหรือ fish นะครับเป็นธาตุน้ำแล้วก็ขนาดกลางนะ สำหรับรายละเอียดของ monster นะครับใน dungeon ใต้น้ำชั้น 4 นะครับที่เป็นแหล่งเก็บวัตถุดิบ เพื่อสร้างอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวล 90 ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากพาเที่ยวดันใต้น้ำแล้วนะครับเราก็มาต่อที่ ป่าเขาวงกตนะครับหรือชื่อเดิมที่ คุ้นเคยกันว่าชื่อ Hidden Temple นั่นเองนะครับ ก็จะมีชั้น 2 เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ชั้น 3 ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปทัวร์กันนะ ตอนนี้เรามาอยู่ป่าวงกตชั้น 3 แล้วนะครับ แผนที่ก็ จะเหมือนแผนที่ชั้นที่ 1 นะครับเพียงแต่ว่าตัว monster เนี่ยก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องวิ่งไปชมกันนะ monster ก็จะ เริ่มที่ระดับเลเวล 90 ขึ้นไปนะครับ ก็มีหมีขาวมีแมนติสนะครับสีต่างๆมีครีมมี่ต่างสีแล้วก็มีบาโฟเมตจูเนียร์ด้วยนะครับ หลังจากที่เราพาทัวร์นะครับ ป่าวงกตชั้น 2 กับชั้น 3 ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดู รายละเอียดของ monster ใน dungeon นั้นบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ เราก็มาเริ่มตัวแรกนะครับก็จะเป็นหมีตัวน้ำเงินตัวนี้นะครับซึ่ง ประจำอยู่ที่ชั้น 2 ของป่าวงกตนะครับ รายละเอียด item drop นะก็จะมีตามนี้นะครับ ต่อมาคุณสมบัติการ์ดล่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ การ์ดตัวนี้ก็จะเพิ่มวิทบวก2นะครับแล้วก็ต้านทานความเสียหายธาตุไฟบวก 10% นะครับ ส่วนรายละเอียดของ monster นะครับก็จะเป็น ประเภทสัตว์นะครับ ธาตุดินแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคอปเปอริงนะครับสีนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะประจำอยู่ที่ป่าวงกตชั้น 3นะครับ วัตถุดิบนะมีอะไรบ้างเราก็มาดูกัน นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติของการ์ดเนี่ยนะครับ นะเมื่อเราสวมใส่การ์ดไปแล้วนะครับก็จะเปิดใช้งาน skill Charge Attack Level 1นะครับ รายละเอียดของ monster นะครับก็จะเป็นประเภทคลื่นนะครับธาตุพิษนะครับแล้วก็ขนาดกลาง ต่อมานะครับก็จะเป็น Mantis Killer Mantis นะครับสีอีกสีหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะประจำอยู่ที่ป่าวงกตชั้น 3นะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง item drop มีอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะมีตามนี้นะ ทีนี้มาดูการ์ดนะครับ คุณสมบัติการ์ดตัวนี้นะครับก็จะบอกไว้ว่าเมื่อผู้เล่นนะครับ รับความเสียหายทางกายภาพนะครับ มีโอกาส 10% นะครับจะทำให้ เป้าหมายหรือศัตรูที่โจมตีเรา ติดสถานะ bleeding นะครับเป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็ในส่วนรายละเอียดของ monster นะครับก็จะเป็นประเภทแมลงนะครับธาตุดินนะครับแล้วก็ขนาดกลาง ต่อมานะครับก็จะเป็นคิมมี่แฟร์ตัวนี้นะครับ สีจะต่างจากคิมมี่ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะประจำอยู่ที่ป่าวงกตชั้น 3 เช่นกันนะครับ สำหรับ item drop นะวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตามนี้นะครับ คุณสมบัติของการ์ดนะครับ อันนี้นะก็จะบอกว่า เมื่อผู้เล่นรับความเสียหายทางกายภาพนะครับมีโอกาส 3% นะครับ จะทำให้เป้าหมายที่โจมตีเรานะครับ ติดสถานะเสียนะครับเป็นเวลา1วินาที รายละเอียด monster นะครับก็จะเป็น ประเภทแมลงนะครับธาตุลมแล้วก็มีขนาดเล็ก monster ต่อมานะครับก็จะเป็นหมีขาวนะครับตัวนี้ก็จะประจำอยู่ที่ป่าวงกตชั้น 3 ในส่วนของ item drop นะครับมีอะไรบ้างมาดูกัน นี่นะครับก็จะมีวัตถุดิบมี item drop อื่นๆนะครับ ในส่วนของการ์ดตัวนี้นะครับมันก็จะบอกว่า คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อผู้เล่นรับความเสียหายทางกายภาพนะครับ มีโอกาส 3% นะครับจะทำให้เป้าหมายหรือศัตรูที่โจมตีเรา ได้รับสถานะ freeze เป็นเวลา1วินะครับนะ ต่อมานะครับรายละเอียดของ monster นะก็จะเป็นประเภทสัตว์นะครับธาตุปกติแล้วก็มีขนาดใหญ่ ตัวต่อมานะครับแมนติสอีกสีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ประจำอยู่ที่ป่าวงกตชั้น 2 นะครับ item drop มีอะไรบ้างวัตถุดิบก็จะมีตามนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดนะการ์ดตัวนี้คุณสมบัติของมันก็จะเพิ่ม AGI บวก1นะครับแล้วก็ damage บวก 1% นะ รายละเอียดของ monster นะครับก็จะเป็นประเภทแมลงนะครับธาตุดิน นะแล้วก็มีขนาดกลางนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบาโฟมจูเนียร์นั่นเองนะครับ บาโฟเมตจูเนียร์ก็จะประจำอยู่ที่ ป่าวงกตชั้น 3นะครับ ก็จะมี item drop แล้วก็วัตถุดิบตามนี้นะครับนะ คุณสมบัติของการ์ดนะก็จะเพิ่ม AGI บวก3แล้วก็ Critical บวก1นะครับ สำหรับรายละเอียด monster นะครับก็จะเป็นประเภท demon นะครับธาตุความมืดนะครับแล้วก็มีขนาดเล็ก ในส่วนของ dungeon ใหม่นะครับ2 dungeon นะก็จะมี dungeon ใต้น้ำชั้น 4 นะครับกับ dungeon ป่าวงกตชั้น 2 และชั้น 3 นะครับ เป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องไปกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อหา วัตถุดิบนะครับ ไว้ใช้สร้างอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวล 90 ในอนาคตนะครับ แต่ส่วนการอัปเดตนั้นในส่วนของ Global Server นะผมยังไม่ทราบนะครับว่า มันจะอัปเดตเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ให้รอติดตามประกาศทางการจากทีมงานของ Global นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไป สวัสดีครับ